สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมกกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี ช่วง บ่ายๆนะครับ ที่แดดร้อนมากๆนะครับ ช่วงเช้าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าแมงกะบี้ เอ่อไปซื้อ เอ่อวัสดุก่อสร้างมานะครับ ก็มีปูน มีหินมีทรายนะครับ แล้วก็มีท่อประปา นะครับ มีเอ่อเสียมหนึ่งด้าม แล้วก็มี เอ่อวงบ่อที่เป็นวงบ่อที่ใส่น้ำอะนะ นะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูนะครับ ครับนี่ครับก็ซื้อปูนมานะทุกท่านนะครับ ซื้อปูนมา เอ่อซื้อมาสองลูกนะครับ เพราะว่าลูกนี้เหลือหนึ่งลูก ก็ มีปูนทั้งหมดสามลูกนะครับ พวกทรายเนี่ยนะครับ อันนี้คือทรายที่ยังเหลืออยู่ ที่สั่งมานานแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นหิน หินที่ได้เอ่อ ซื้อมาใหม่นะครับ ผมใส่ในกระสอบนะครับ กระสอบละสองบุ้งกี่นะ เพราะว่าสองบุ้งกี่เนี่ยยกกำลังดี ถ้าเกิดว่าประมาณสามเนี่ยมันจะหนักมาก นะครับ อันนี้เป็นหินนะครับ ส่วนทรายจะมีอยู่สองกระสอบนะครับ อยู่ไหนเนาะทราย อ่า นี่ไงทราย นะครับ จะมีอยู่สองกระสอบนะครับ ก็เดี๋ยวต้องกวาดรถหน่อย เพราะว่าเศษหินเศษอะไรยังเหลืออยู่นะครับ ก็ นี่นะครับ ซื้อท่อประปามาสองเส้นนะครับ เอาไว้ ต่อน้ำ นะครับ ข้อต่ออะไรเงี้ยผมซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อเสียม นะครับ มาให้แม่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับทุกท่าน วงบ่อนะครับ ที่เป็นปูนตันที่ด้านล่างนะฮะ อันนี้เป็น ตัวที่ขัน ขันเกลียวออกนะฮะ แต่ครับมันแน่นไปหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาครีมบิดอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เอาไว้สำหรับใส่น้ำให้แม่รดผักนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวต่อ ต่อท่อจากตรงโน้นนะครับ มาตรงนี้ นะครับ เป็น ข้อต่อใหม่นะครับ โอเคร้อนมากนะฮะ โซลาร์เซลล์มาตากแสงแดด ร้อนจริงๆร้อนอย่างนี้มันดีกับโซลาร์เซลล์แต่ไม่ดีกับบรรยากาศของเราเพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆร้อนจริงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไม้กวาดนะครับ กวาดพื้น แจ็คนะครับ ข้างหลังพื้นสาลี่นะครับ ผมยังต้องใส่หมวกเลย อันนี้หินนะครับ เดี๋ยว กวาดรวมดีกว่า เดี๋ยวจะจะรวมหินก่อนนะครับ นี่นะครับ มีเรามีรถอีแต๊กเนี่ย เราก็เอาไว้บรรทุกของได้ มันคือข้อดีนะฮะ มันก็เครื่องเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะ มันประหยัดน้ำมัน จริงรถอีแต๊กมันก็ทำได้หลายอย่าง ถ้าต่อสาลี่ก็คือวิ่งลากของได้ แต่ถ้าเกิดถอดสลักแล้ว ใช้สูบน้ำ ใช้ปั่นไฟ ใช้ไถ ใช้ ก็สารพัดประโยชน์เครื่องนะ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้อะไร โอเคครับ เราเอาหินกองๆไว้ก่อนนะครับ จากนั้น เราก็จะเอา เอ่อ หาอะไรมาใส่หินก่อน แล้วก็ค่อยกวาดทรายทิ้งนะครับ ผมเอาขันดีกว่า ถ้าเรากวาดทิ้งไปทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ อะไรมา ถ้ากวาดทิ้งทั้งหมดหินมันจะกระจายไปหมดนะครับ เพราะหินพวกนี้ก็ใช้ในงานก่อสร้างนะครับ จะมอมมันอยากกินไก่นะ ผมซื้อไก่มาอยู่นะ รอแป๊บ นี่นะครับ วัสดุก่อสร้าง มันมีประโยชน์อย่างนี้แหละครับทุกท่าน เอาละ เราก็มาใส่ในกระสอบนะครับ โอ้โหดีใจกันจะกินไก่กัน เอา จัดให้ จัดให้ ตอนนี้ของยังเกะกะอยู่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการ ทำนะ อ่ะนะครับ ผมก็จะให้ ตัวละไม้เลยนะครับ ไปข้าไป ไปข้าไป กินคนละมุมนะ ขยะผมก็จะเอาไว้ใส่ถุงดำอย่างนี้นะ อ่ะ เราก็ให้ มันไปกินแล้วแต่ว่าผมก็เอาลวดออกแล้วนะ นะครับผมเอาลวดออกไปแล้วนะครับทุกคน อ่ะนี่เราก็เก็บกวาด อีแท็กกันต่อ เช้าที่วิ่งไป ยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าร้อนมากนะก็คือมาถึงที่บ้านก็ เที่ยงกว่าๆนะครับ ร้อนมากเลยทุกคน อ่า ข้าวสารยังไม่ได้ไปเอานะครับ ข้าวเปลือกที่ไปสีไว้เมื่อวานเพราะว่ามันร้อนตอนนี้ยังไม่อยากไปไหนเพราะเดี๋ยวทำ ห้องก่อนนะครับ ร้อนอย่างนี้จะออกไปไหนทุกคน ตอนนี้ ผมก็เริ่มปวดหัวแล้วนะครับแล้วก็ กินยาไป เช้าแล้วก็เที่ยงนะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนไงมันทำให้ร่างกายเราเปลี่ยน ก็เริ่มมีน้ำมูกอะไรประมาณนี้นะแต่ก็กินยาเอาไว้นะครับ อืม อ่ะ โอเคครับแล้วก็ปัดกวาดเรียบร้อยนะครับ ก็นะครับแมงกะบี้ก็ซื้อ ซื้อถังน้ำมันจากร้านของเก่ามานะครับทุกท่านนี่ ถ้าถามมาซื้อถังน้ำมันเอามาทำไมนะครับก็คือ เอามาไว้ยืนเหยียบเพื่อที่จะตีตีไม้ด้านบนนะครับนี่ อัปเดตงานก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับผมทำโครงไม้อยู่นะครับ เอาไม้ที่เลื่อยนะครับ ไปตีใส่แล้วนะ นะครับ เดี๋ยวเสายังหล่อไม่เสร็จนะครับอันนี้ห้องผมนะครับ เสายังหล่อไม่เสร็จทั้งหมด แต่ห้องเนี้ยคือมันเสร็จแล้วแต่ว่าห้องอื่นยังไม่ได้หล่อนะครับ นี่ครับเอาไม้ตีใส่ไปแล้วนะครับ ค่อยตีใส่ตีใส่นะครับ ถ้าเป็นโครงไม้แบบนี้จะแข็งแรงนะทุกท่าน นะครับ เดี๋ยวอันเก่าที่ไม่มีเสาก็จะตัดออกนะฮะ เหลือแค่อันนี้นะครับ เมื่อวานผมก็เอาเลื่อยซอย ซอยไม้ที่อยู่ช่วงกลางเห็นไหมครับไม้สัก พอซอยปุ๊บก็จะเห็นลวดลายไม้นะครับ อ่าโค้งๆหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันตรงตรงปลายนะฮะ เสียดายไม้นะครับ อืม นะครับ ผมก็จะเอา เอ่อ ท่อนมะพร้าวเนี่ยขึ้นเหยียบข้างบนอีกทีหนึ่ง นะครับ ทุกท่าน ก็นี่ครับ เราก็ เหยียบอย่างนี้แล้วก็ ขึ้นมา เนี่ยครับ เนี่ยเราก็เหยียบ ซ้ายขวาก็ได้เห็นไหม พอเหยียบปุ๊บเนี่ยเราก็จะ ตีตะปูได้เห็นไหมครับ เนี่ยตีตะปู อ่า เดี๋ยวค่อยๆเอาไม้ตีใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำโครงไม้อีกนะครับทุกท่านนะครับ ขอให้มีไม้อะนะครับ สวยไหมครับ ไม้สักมันเป็นลายไม้สวยอยู่แล้ว นะครับ ผม อันนี้ไม้สักนะครับ ที่เลื่อยไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะว่าจะเปลี่ยนเสานะ เพราะว่าเสาเสามันเล็ก ต้นมันเล็กนะครับ จะต้องหาเสามาใหม่อีกสองต้นนะครับ แล้วก็ ตีไม้ใส่ให้หมด นะครับ ทุกท่าน อ่า เดี๋ยวเราเอาไม้ที่เหลืออยู่ตีข้างในก่อน นะครับ อืม อ่า ตรงนี้ผมผมจะทำฝ้านะ แต่ว่าเราเราต้องมีโครงไม้ก่อน ก็มีโครงไม้ก็มีไม้ตีเข้ามาใส่ สามารถใส่ใส่ฝ้าได้ นะครับ โอเคลงก่อน สูงแล้วเนี่ย ปึ๊บ จับดีๆนะครับทุกท่าน อ่า ก็อย่างนี้ครับมันอยู่ในช่วงของการทำอยู่นะฮะ เดี๋ยวตีโครงไม้อะไรเสร็จนะครับ ก็ ก่ออิฐบล็อกนะครับ ล้อมแล้วก็เอาดินใส่ นะครับ เอาเอาดินใส่นะครับ เพื่อที่จะได้เอ่อเทเทพื้นนะครับ เพราะว่าผมยก อิฐสองก้อนก็จะสูงสูงประมาณนี้แหละ ก็คือก็ให้มาประมาณนี้แหละ เวลาเทปูนมันก็จะได้เสมอตรงนี้นะครับทุกท่าน นะครับ โอเค ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ